สวัสดีครับ ทดสอบขำๆนะ นี่แอม 15 วัตต์ ดอก 8 นิ้วนะครับ นี่แก๊กนี้นะ humbucking ตัวหลังนะครับ ลองดูแก๊กอย่างนี้นะ humbucking สองตัวผสมกันนะ ก็จะได้เสียงที่เด้งๆนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เสียงนี้จะแก๊กนี้จะเด้งๆนะครับ เอามาตัว neck humbucking นะ ก็อ้วนๆดีนะครับ เบามาก เบาจริงๆ เห็นไหมเนี่ย ยกขึ้นมานั่งเล่นแบบสบายๆเลย ดูใกล้ๆกัน น่าพอใจมากครับ ต่อไปเสียงแตกนะ นี่ผมเทสขำๆนะ อย่าถือสาผมอะไรนะ โอ้ ลืมครับลืม ก็ เสียงกังวานดีนะผมว่า มัน กังวานใหญ่ดีนะผมว่า สั่นสะเทือนก็ดีเพราะว่า มันใหญ่ครับ body มันเหมือนเขียงอันหนึ่งเลยครับ เห็นเปล่า หนาด้วย ก็จีดจาดีแล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญมัน เสียงมันพุ่งดีนะครับคอเมเปิลเนี่ย มันเป็นความแหลมที่ออกมาจากเหมือน top end ของมันเป็นเสียงแหลมของเสียงแหลมอีกทีหนึ่งเป็น preset นะฮะมันแหลมกว่าอย่างเงี้ยมันไม่แหลม นี่ก็ basswood fingerboard rosewood เหมือนกันเอ้ยคอนเวอร์อันนี้ fingerboard maple นะ ต่อมา ตัว neck แล้วกันนะ ก็อ้วนๆกลมๆดีครับแล้วตัวนี้มัน output มันจะน้อยกว่าตัวนี้มันก็จะได้เสียงที่เกณฑ์ลดลงมา โน้ตมันก็จะกลมกว่าครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน FLV นี่มันไม่แรงเท่า HTH นะครับ ก็ แค่นี้แหละเนาะสวัสดีครับ